ห้าสิบ ห้าสิบพัน ຖືກແທ້
ທັງໝົດດີວ່າ ຫ້າສິບພັນ
ເອີ
เออ ตัวนี้ห้าสิบ
ໂອ້ ໂດຍ
ตัวนี้หก
ສະບາຍດີທຸກ ຄົນ ມື້ນີ້ເຮົາພົບ ກັບນ້ອງອູເນາະ ພົบกับຊ່ອງน้องอู่ล้องชาน
ສະບາຍດີ ທຸກ ຄົນ
ນີ້ເຮົາຊິໄປໄຊສົມບູນເນາະ ຊິໄປສອງຄົນໄປກັບຕຸ້ຍເນາະ ຊິໄປຫຼິ້ນໄຊສົມບູນ ไปสามมื้อสองคืน ไปนอนสองคืน คืนหนึ่งจะนอนอยู่เฮือนป้าเนาะ อีกคืนหนึ่งจะไปนอนอยู่เฮือนพี่น้องตุ้ยเนาะ เฮาสิพากันไปลิ้นมีในเทศบาลแขวงไชสมบูรณ์นั่นแหละ ภูหัวโล้น ผาเน่งเย่ แล้วก็ถ้ำเจ้าอนุวงศ์เนาะ แล้วก็สิมีอีกสถานที่หนึ่งที่อยากแนะนำเลยก็คือนาตู้เนาะ หรือว่าเขื่อนน้ำงื่มสอง เป็นเขื่อนน้ำงื่มสองแล้วก็ แต่ว่าเฮาไปเฮาอาจจะบ่ได้แบบว่า อ่า ขี่เรือแพเดี๋ยวเฮาอาจจะไปบินโดรนเบิ่งบรรยากาศแล้วก็ไปลิ้นแถวๆนั้นเนาะ อันปีกายนี้อู้ได้ไปเทื่อนึงแล้ว แต่ว่าบ่ได้อันมีแต่ถ่ายธรรมดาบ่ได้แบบว่าบินโดรนบินเดนเด้อเพราะว่าบ่มีเนาะ แต่ว่าไปครั้งนี้กับเตยกับพิเศษหน่อยนึงเนาะ มีโดรนไปบิน <laughs> เขตนั้น แล้วก็ไปนำกันเนาะทุกคนว่าสิมีหยังแด่ เพราะว่าตอนนี้อู้ก็บ่ฮู้ได้ว่าอยู่เขตนั้นมันมีอันใดแด่ เดี๋ยวไปหาคอนเทนต์เสริมเอาอยู่พุ่นเนาะ ประมาณนี้เนาะทุกคน เดี๋ยวเจอกันตอนเดินทางไปไชสมบูรณ์กันเลย เดินทางมาได้เนาะเขาก็ไม่เห็นห้านขายเครื่องโอ้คักแท้ขายอย่างแด้โอ้เพิ่นสิใส่ถังแนวนี้เนาะโอ้ก็สิมีพวกโอ้ใส่ถังแล้วใส่น้ำเอาน้ำก้อนมาใส่ก็สิมีพวกสปอนเซอร์พวกนมพวกกันเลยแต่ว่าฮ้านเพิ่นนี่เก๋มากคักขนาดทุกคนเบิ่งเด้อเท่ขนาดเลยนี่ทุกคนเบิ่งฮ้านนี่นะโคตรได้บรรยากาศเลยมองนี้จะเป็นฮ้านเนาะแล้วหลังนี่ก็เป็นภูเขามองนี่ก็เป็นตะเลยลงสินะนี่นี่อ่ะแถวนี้อ้ายแถวนี้เขาเจ้าอันเอิ้นว่าบ้านเมืองหลงแม่นบ่เนาะอันนี้เป็นเขาเอิ้นว่าบ้านเมืองหลงแม่นบ่อ๋อนี่นี่เดี๋ยวซื้อน้ำก่อนโอ้บางนัดขายอะไรนี่
แม่นสองพัน
โอ้หน่วยสองพันว่ะโอ้หน่วยสองพันซื้อน้ำเอาซะเอาน้ำน้ำอันนี้ก็อ่ะสี่สองอันอืมประมาณนี้ โอ้ทุกคนเก๋ขนาดมีปลาอีกเด้นี่เดี๋ยวจับให้เด้ทุกคนตอนนี้มาฮอดตลาดแคมทางมีแต่สัตว์ป่าเต็มเลยแล้วมีอ้นด้วยตุ้ยคุณมัดไว้อันนี้ตัวหนูอันนี้หนูอ่ะอันนี้กระหอก
อืมตัวอ้น ขอทายดีเด้อ
กระหอก
เอาผมให้ล่ะ
โอ้
<laughs> นี่ตัวหยัง
ฮะ
กระหอกอ่ะ
กระหอกกระหอกกระหอกโอ้อันนี้เป็นเห็ดบดตัวเออเห็ดเห็ดอันนั้นเห็ดบี้วะเห็ดอันเดียวก็
เป็นพี่
บี้เนาะอู้ไอตัวตัวกระหอกเห็ดอันนี้ขายอะไรเดี๋ยวนี้นะ
ตัวสี่พัน
ตัวเลยตัวสิบพัน
ตัวนั้นมีหลอดเซอร์ห้าตัวนี้สามสิบห้าตัวนี้ก็ห้าสิบตัวนี้หกสิบ
อันนี้ห้าสิบ อู้ห้าสิบพัน
ตัวนี้หก
ถูกแท้
ทั้งเบิดดีว่าห้าสิบพัน
เออ
เออตัวนี้ห้าสิบ
ว้าตัว
ตัวนี้หก
ตัวนี้หกสิบโคตรถูกเลย
ห้า เอาสร้อยแดง
โคตรถูกเลยเพราะว่าซื้อกินอยู่บ้านทุกคนตกประมาณนี้น่ะซียูถึกอยู่ประมาณสามสิบห้าหรือสี่สิบอันนี้หกสิบโคตรถูกเลยไปตัวเรื่องเมื่ออันซื้อยาก
อันนี้ได้เท่าไหร่
สามสี่ห้าพัน
สามสิบห้าหนูสามสิบห้าก็ยังไม่ไม่สิบพวกนี้ตัวโอ้
ช่วยได้ไหม
อันนี้เป็นตัวเมน
โอ้ตัวบักใหญ่
อืม
อืม
ดึงอะไรอย่างคะโอ้กับต้อยก็มาฮอดอ่าเส้นทางที่จะแยกไปไซสมบูรณ์แต่ว่าบ้านที่เราอยู่นี่ก็ขึ้นกับเมืองอนุวงศ์คือกันเลยทุกคนจะอันนี้เป็นเส้นทางไปไซสมบูรณ์อีกสิบเจ็ดหลักเนาะแล้วนี้เส้นทางไปล่องแจ้งอีกห้าสิบกว่ากิโลแต่ว่าเราสิบ่ได้ไปล่องแจ้งเราสิไปอ่าบ้านแม่ป้าอู้เนาะอยู่บ้านน้ำยอนเนาะบ้านน้ำยอนเมืองอนุวงศ์เลยอ่ะเดี๋ยวจะน่าจะฮอดละนี่อันนี้ก็เป็นหมู่บ้านน้ำยอนแม่ป้าขายเครื่องขายบนนี้น่ารักก็อยากดูดูดูแม่ป้าเดี๋ยวแม่ป้าเนี่ยแม่ป้าอยู่นี่ไปพูดเลยไปพูดเลยไปงานเลยนี่อันนี้เป็นตลาดน้ำยอนอันนี้ก็ตลาดน้ำยอนเป็นหมู่บ้านน้อยๆลักษณะ
กับบ่น้อยก็ได้ครับ
ลักษณะอันนี้น่ะจะเบิ่งโลดคล้ายๆกับอ่าซำเหนือซำเหนือที่เป็นลักษณะแบบนี้แหละมันสิบ่มีธงเขียวแน่คือซำเหนือเลยจะเห็นซำเหนือแล้วสิเบิ่งแบบนี้แหละประมาณนี้แหละหมู่บ้านแคมทางอ่ะส่วนหลายอันหมู่บ้านที่อยู่ติดแคมทางแบบนี้สิอันเป็นอ่ะเขาจะเอิ้นบ้านอ่ะเมืองอันหัวเมือง อันเป็นอ่างน้ำเสียอันนั้น แม่นสิ่งที่มันเสียมันโตลงหันหมด ว้ารจนาไม่เจอกันนาน โอ้อันนี้เอาพ่อลุงเอามาว่ะ ใส่กระต่ายสิเดี๋ยววะ
อุ้มก็ได้ดีวะ
กระดกกระดก
ไปดิ
กระต่ายน้อย นี่ มาฮอดตอนสวยแล้วก็พากันนอนเนาะแล้วเมื่อกี้พาตุ้ยย่างขึ้นไปถึงบ้านน้ำยอนไปถ่ายคลิปแล้วก็พากันย่างลงมานี่แบน้อยอันนี้เป็นบริเวณเฮือนแม่ปลาเนาะ
นี่มึงแบะ แบะน้อยหาก็เกิดใหม่ๆ
อืม เฮือนแม่ปลาเฮือนพ่อลุง พ่อลุงก็คือเป็นอ้ายแม่จันเลยทุกคน นี่ โอ้ย
ตายตายตาย
คือตัวมาอันคือโตอันนั้นเว้ย คือโตอันคือตัวหมาเลย
จับแน่จับแน่จับแน่ แบะ แบะ แบะแบะ
โอ้ยไปแล้ว
หัวใจมันเต้นบักแฮง
แม่บอกมันยาน มีกินบอก
มันก็บ่มีเลย
ยูรุมนี่มีหนองเลยทุกคนแต่ว่าต้องลงทางใดวะ
น่าฮักเว้ย น่าฮักเว้ย
อืม
น่าฮักเว้ย
<laughs> อยู่นี่ฮัน
เอ้าหยอกกันมูซา
พอลุงเพิ่นสิเฮ็ดเลี้ยงแบะ
<laughs> กระดอกกระดอกดี
เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ไปตัวลงนี่ตัว วันนี้เราสิพากันย่างลงนี้เพื่อ ไปเบิ่งหนองป่าป้าทุกคนบอกสันๆ
ตัวนี้คนน่าฮักเลย ตัวขาวดิ
บอกสันๆทุกคนดินคล้ายๆกับอยู่ซำเหนือเลยถ้าทุกคนในเบื้องคลิปที่อู้ไปซำเหนือจะคือกันเลยนะแบบว่า หนองตุ๊กตาแล้วนะตุ๊กตาว่าไปไปกินปลาอยู่หนองความคิดเนาะหนองก็สิคักไว้เดิน
แต่ทำลายลงซานฮะ
ฮะ ตุ๊กตาซำเหนือ
เฮ้ยอันนี้เขาจะไปเฮ็ดปุ๋ยได้อีกได้นี่
แม่นเอาไปเสื้อพักได้นี่
มาคอมมาคอม
มาขอกินไหม ป้าทุกคนมากล้วยน่ะ ปีใหญ่ใหญ่ ปีใหญ่ให้ใหญ่มากไหม ตัวเขาขี่รถประมาณจากชั่วโมงตัวหอด สองสองชั่วโมงบ่เนาะ
ขี่นี่วะ ประมาณสองคนเด้
ประมาณสองเนาะ
ขี่แล้วจอดขี่แล้วจอดอยู่ บ่ได้ขี่เลยเลยค่อยๆขี่แบบเพิ่นๆไปบอลบอลเล็งกับวัดเล็งเพื่อเล็งว่า
เออจนซีอันนั้น อันนี้
ที่ไปเซนี่
ไปเบิ้งหนอง
นี่จะพาไปเซ
ค่อยสิพาจะไปเบิ้งหนองเพราะนั้นมีหนองอยู่นี่เอ้ย
โอ้ยโอ้ย
มันคือมาทรมานใช่ปะ สิแหละทางดีๆเฮาเฮามักจะบ่ได้มา โอ้เห็นละเห็นละเห็นละ นี่ โอ้ย ข้างในว่าโดดีดงนะดีดงนี่ โอ้ยคือสำเนื้อเป๊ะเลย เป๊ะเป๊ะ ไม่มี โอ้มือปูมังนาวอีกด้วย เขาว่าปูมะเกียงน่าจะได้เบิ่งดินนี่
เนาะได้อีดี
เออ มูนาบอกพ่อหลวงมะเกียงมาปลูกก่อนนี่นี่นี่ดินแบบนี้ทุกคนปลูกมะเกียงได้นะ โอ้อันนี้ว่าน้องป่าตัวเขาไม่ได้เอาเบ็ดมาซิดนะตัวเนาะ
จะได้แล้วน้องเลี้ยง
<laughs> นี่เห็นบ่โอ้ยอันนี้เป็นกล้วยป่าที่อันนี้อันนี้กล้วยป่าข้างในว่าโดดิโดดิโดดิโดโอ้นี่โอ้
คุณมีโฮมยาเหรอ
คุณอยากโฮมเหรอ
สันจะโฮม
โฮมเถอะฉันไม่โฮมตัวสิโฮมยาเพราะว่าอยู่ถึงเหือนหันพอลุงเฮ็ดบ้อนโฮมยาตัวอันนี้บ้านจะเอิ้นใบอีหยัง
ใบใบต้องหู้แหละ
ใบนาด
โอ้ไม่แล้วไม่แล้วเบอร์นาดเจ้าไปเฮ็ดไปแปะใส่บาตรวะเผาเผา
อู้ บอบอ
เห็นแล้วเขาเจ้าเอาไปต้มหรือว่าเอาอย่างเอาไปแปะใส่บาตรที่ว่าพวกที่ว่าเป็นข้อ
บ่ฮู้ พุ่นเป็นหนองปลา
ข้อที่ว่ามันเป็นแบบหักกันนะหักหรือว่ามันบ่ต่อดีเขาเจ้าก็ได้ไปต้มแล้วก็เอาใบเผาๆไปแปะใส่
แม่นบ่
มันสิดีไว้
อืมนี่ตอนนี้ก็เขาอยู่บริเวณนี้บริเวณนี้เขาเห็นกับเป็นอ่างน้ำเสียเป็นอ่างน้ำเสียทั้งหมดเลยดินคืออยู่อันคืออยู่ซำเหนือเลยทุกคนเป็นแบบนี้แหละซำเหนือก็ได้บ่มีดินเพียงหนองกะสิอยู่น้ำแคมตะฟอกตะฟังคันอยู่ซำเหนือนี้แบบนี้นี่เขาสิเอางาไม้งาไม้ไผ่มาอ้อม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 หนองแล้วก็เอาวางลงกลางหนองอีกเพื่อบ่ให้คนมาลักปลาเขา
ปีนี้คือสิบ่มีไผมาลักหรอก
มานะ เออขนาดมาก็ยังบ่อยากมาเนาะ
อืม
อันนี้เป็นป่าหน่อไม้ฮกทั้งหมดทุกคนมึงไป
แม่นเนาะ
อืมหน่อไม้ฮกเลยนี่นะ
เพิ่นว่ามีหนอเด้
แม่นเนาะเฮาคือสิบ่ได้ล่าว่าแก๊งแพนด้าเฮา
อืมบ่ทัน
ดอยอยู่ใดตื่นเช้ามาอืมไปเมื่อ
ไป
ไปโอ้มียางพาราอีกต้นนี่คือสิเป็นเบียร์มันอ่ะทุกคนประมาณนี้เลยเนาะการเดินทางมาไชสมบูรณ์กับประมาณนี้อันนี้เป็นคิดว่าน้ำยอนยังเป็นซานเมืองอยู่จะเข้าไปอีกตัวเมืองอีกประมาณยี่สิบเจ็ดกิโลถึงจะฮอดแต่ว่ามื้อนี้เรามานอนเฮือนป้าเนาะแล้วมื้ออื่นเราสิไปนอนอยู่เฮือนของพี่น้องของโต้ยเนาะอยู่ไซสมบูรณ์เนาะกะคลิปวิดีโอนี้ก็ลาทุกคนไปก่อนเนาะฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้อูกับโต้ยคลิปต่อไปเด้อบ๊ายบาย
บ๊ายบาย